น้ำใบบัวบกมีไหม เครียดเครียดโอ้งอนเลย
กินข้าวแล้วกินข้าวได้บ่น้อผู้ลางคน กินคือสิกินข้าวบ่ได้เบิ่งทรง
ใครว่าอายแล้วเป็นบ่
ไม่ก็เป็นแล้ว อ้าวพี่82ค่ะ สารมาเกิดตัวดอก
ดีกันนะดีกัน
โทษไหนเอาเบอร์มา
มาง้อได้เดี๋ยวนี้มาง้อ
เนื้อปลาตะกร้าค่ะ ชามะนาวกับอเมริกัน
ใส่ถุงได้ปะครับ
ใส่ถุงเลยจ้า กาแฟกาแฟ เอาละกันซื้อนี่ แล้วก็ติดตามค้อนไห้ เอาเบอร์มา ไปจุ่มกับไอ้วะแม่
มาแล้งไปเบิ่งบ่ครับ
ก็ได้แต่มึงแล้วก็ได้นั่งแล้ว แม่ขอยืนไปประโดดนะจ๊ะ ถ้าเล่นที่ โฟกนี่ไม่ได้เพราะว่าพี่เขายืนมาไม่ได้ถ้าเล่นตอนเดินได้เพราะว่ามีเจ้าที่นั่ง
ขอบคุณครับ เอ้าบ่ซื้อบ่
ผมอยากอ้ายเหงา ผมเห็นอ้ายจิตใจบ่ค่อยดีปานใดคนอยู่กับเนื้อกับตัว ผมเป็นห่วงอ้ายผมก็เลยมาพูดถึงอ้าย
เพื่อให้พ่อกันได้ครับ ครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับเลยครับ
ทุกเส้นทางสุขๆมัน
ครับเว้ย
หัวลอยกล่องแล้วคน
<laughs> แม่หน่อยหน้านะ
ของน้ำเลย
ได้ครับ
เว้น เนี่ย
นะครับ เออช้า
จากอ้ายแมน
ขอบคุณครับ
หน้าปล่อยแป้งหลังกันได้ครับ ขอบคุณครับ
ที่ปั๊มบ่ท่อเนี่ยแถวอุดรนี่นะจอดของงามอยู่
ยามแรงกับสิไลคือเก่า เขาเป็นคู่กูเป็นบ้าแล้ว <laughs> คือบางสัน
ก็เป็น ลาดขาได้ตามแบบใกล้มันแล้ว
คือบางสัน
ประมาณ30 นาที
อุดรครับ
เออบ่ท่อก่อนของไอ้ระยองเอ้ยก่อนเขาอุดรนี่ไหม
อีก12 กิโล
ตอนเย็นไลฟ์ครับ มาง้อได้เนี่ย
ปั๊มการนี่นะ
มาง้อได้เนี่ย ดีกันนะดีกันนะ ดีกันนะครับ ง้อครับ รักครับ
แล้วก็แบบโอ้คือโดดในวัดแท้ดีแม่นี้ว่าซั่น
ฮักเด้ อฮักเด้อ ฮักคือเก่าหั่นล่ะ
จำรถได้ซื้อดอก
ดีกันเด้อ ผู้สาว คนดีของผม ผมจะลืมคนดีของผมได้ยังไง ใครผู้สาว ดีกันนะครับคนดี ง้อนะ
วันนี้คือ
คำแพง คำแพงของอ้าย ติดคอโอ้ กินกาแฟกันยังแซงเลยเนี่ยอ้ายจังหวัดเนี่ย
โอ้โห
กินกาแฟก็ถือแซงให้ติดคอ
อย่าว่าอย่างอ้ายหลาย
จังหวัดนี่ บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็
ว่าจังซั่นเนาะที่
แซงรถครับแซงรถบ่เป็นหยังดอก
เอาไปเกี่ยวไป
เหลือใจ คำแพงของอ้าย คำแพงของหลา
นี่ตั้งเขาวัดหลวงพ่อตามหาบัว
ดีกันเนาะ
ผมเขาวัดรถเนาะ
ดีกันเนาะไม่ใช่เคลียร์อะไรกันครับ
วัดนี่ไงยังไงให้เขากินแล้ว
ก็ดีกันดีกว่าเนาะ ทำบาปบ่ลง
แล้วตอนนี้ผู้ใดเป็นอันเจ้าอาวาสแทน
นะ
หรือว่า กันยังไงแบบ
บ่บาปดอก
ก็จะเป็นแต่งตั้งว่าให้ดูแลก่อนตัว
ยังไม่แต่งตั้งเหรอ
ดิวกับเทวดาไปแล้ว
อ๋อแต่กระโดดแล้วเนี่ยครับ
ขอให้เพิ่นยกเว้นเรื่องของเราไว้
ให้รักษาการก่อนแต่งตั้ง
เพิ่นยกเว้นให้อยู่เทวดาเพิ่นบ่ว่าดอก
ช่วงนี้ ข่าวพระรุนแรงของเรา
เนี่ย วัดแกเป๊ะมีข่าวที่หมู่บ้าน
ดีกันนะ
เป็นจัดนอ
เนี่ย วัดแกเป๊ะบ้านผู้ที่ล่าเนี่ย
คือ กันว่าบ่ได้ก็คือบ่สิ่งออกมาเนาะ
คิดว่าฝันไปเนาะเมื่อคืนเนาะ
มันเฮ็ดให้เสื่อมเสีย
เกิดเป็นข้าว
คิดว่ามันเป็นความฝันเนาะ
เสียวัด
แทนที่สิออกมาให้มันแล้ว
เรื่องงบหมายทำไม
คิดซะว่ามันเป็นความฝันซะเนาะเมื่อคืนเนาะ
วงการที่สอบเห็นเกือบเสื่อมเลยแหละตอนนั้น ไม่
ฝั
ก็ได้จริงเลยดิ หนักเลย
นบ่ดีคัก
แต่ร้อยล้าน
ฝันร้าย โอ้ยเนาะ ฝันจั่งใด ฝันคือเหมือนจริงแท้
เป็น
ฝันร้ายคัก
เอาไปกำลังใจอ้ายแมนเป็นไร
เออมันก็มีทั้งฝันร้ายฝันดีนั่นล่ะเราสิฝันดีซุมื้อซุคืนมันก็บ่ได้ดอก เพราะฉะนั้นก็คิดว่ามันเป็นฝันซะ
ข่าวไปไกลบ้านว่ามาไกลบ้านอีกแล้ว
บ่ต้องย้านบาปเด้อ
ข่าว
ทำเรื่องไปยกเว้นแล้วกับเทวดาให้เพิ่นยกเว้นเรื่องของเราไว้ เนาะ ภาพยังติดตาอยู่ ฝันเหมือนจริงมาก ฝันฮ้าง <laughs> เธอจ๋า ดีกันนะ ไห้หลายผัวก็ถาม เห็นบ่ เฮาอย่าไห้ ผัวได้อ่อยเอาบ่เมื่อคืน บ่ฮักก็บ่ต้องหนักใจสายป่าน <laughs> ข้อยไห้นำแฟนเก่า เป็นกำลังใจให้สำหรับคนทำงานนะ มีแรงทำงานไหมวันนี้ มีกำลังใจไหม กินข้าวหรือยัง อย่าลืมกินข้าวเด้อ อย่าลืมกินข้าวเด้อมื้อนี้ เรามาง้อนะเนี่ย ดีกันนะ โอ้ ไปเซิญไผเนาะบาดนี้ ขอโทษหลายๆ เด้อครับ ถ้าผมกดเซิญไผเด้อครับ เอ้า เซิญเอื้อย <laughs> เอื้อยครับ
เดี๋ยวมันเปิดกล้องจั่งใดวะ
เอื้อยมาซอยผมแหน่
เป็นจั่งใดน้อ คือเต็มฟีดคักแท้น้อเนาะ
เอื้อยซอยผมบ่ ซอยผมแหน่ครับ ว้าว ซอยผมแหน่
โอ้ย ก็ถือว่าคือสิบอกเด้อ ซุมเจ้า ถือว่าส่ำๆ กัน ก็เจ้ากัน เพราะว่าซุมเจ้าน่ะก็มีผัวแล้ว แล้วเขามีผู้สาวแล้ว มันก็ถืกแล้ว เออ ซุมเนี่ย หลายๆ คนนี่มีผัวเบิดซุคน <laughs> แม่นบ่เอา
ขนาดเพิ่นมีผัวผมก็ยังฮักเพิ่นได้
ก็นั่นแหล้ว เฮามีแฟนก็ต้องฮักอ้ายแมนได้คือกัน นั่นตั๋ว
มีเพลงหยังสิร้องให้เพิ่นฟังบ่จังหวะนี้
เออ ฮู้โตอยู่ว่าน้องมันซั่วที่แอบนอกใจผัวมาคิดฮอดอ้ายแม่นบ่ บ่แม่นแนว บ่แม่นแนว นั่นล่ะ เจ้าของมีผัวแล้วก็อย่า ก็ให้น้องมีแฟนแหน่จักหน่อย จั่งซั้นน้องสิเหงาเด้ ยามเจ้าของไปอยู่นำผัวน้องก็สิบ่มีไผ เข้าใจบ่
ใจบ่ดีแฮงตอนนี้ผมเนี่ย ผมใจแป้วผมใจบ่ฟูเลยตอนนี้ ผมกินกาแฟก็ยังมีคนแซงให้กาแฟติดคอผมอ่ะจังว่าเนี่ย
อืมบาดผู้เพิ่นอกหักเพิ่นก็มีผัวปอบอยู่ข้างๆหั่นน่ะ
อืม
บ่เข้าใจอ่ะบ่มีไผเข้าใจเลยตอนนี้
เอา สรุปเอื้อยมาให้กำลังใจเอื้อยหรือว่าเอื้อยมาซ้ำเติมเพิ่นนี่
ได้เห็นหลายแล้วเว้ยก็อยากบอกว่าแต่เจ้าของก็ยังมีผัวเนาะ เออ แต่เจ้าของยังมีผัวก็ให้เขาเรามีผู้สาวแหน่ เนี่ยก็ยังเว้ากันได้ทางโซเชียลคือเก่า แล้วเป็นหยังงั้นโตคือเว้าเป็นแท้เอาคือออยเอาแฟนคลับเป็นแท้
ต้องออยเอาแล้วเนาะครับเพิ่นก็ฮักกับเราเนาะ
นั่งหัวอยู่เบิดเช้าก็ยังว่าแต่เมื่อคืน
อาการมันเป็นจั่งใดบอกแหน่ โอ้เป็นจั่งใด
ยายทำใจบ่ได้เขาว่า
ได้เข้าใจไหม
ออยเอาเอื้อยเด้อซันเด้อออยเอาเอื้อยสะก่อน
ครับครับครับขอบคุณเอื้อยหลายๆครับ
โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับ
คือจะได้ร้องเต็มเพลงแล้วมื้อนี้คือจะได้ร้องเต็มเพลงแล้วเพลงใหม่มื้อ
เออแม่น
ครับ
โอเคครับออกจังไดน้องนอออกยังไง
ออกจั่งใดล่ะบาดนี้ เราสิมีโอกาสคืนดีกันบ่ เราสิมีโอกาสกลับมาเป็นคือเก่าได้บ่ บ่เลยบ่ ปลายฟ้าให้เนยพาย่าง <laughs> บ่อย่ามาเว้าโอ้ยเอื้อยครับ ขอโอกาส ขอโอกาส ให้มันมาเป็นคือเก่าซะ เนาะ ขอโอกาส ง้อเด้อ บ่ได้แล้วบ่ อีหลีบ่ เซาเซาเซา ขอเทื่อเดียว ขอเด้อ ดีกันเนาะ แผลยังใหม่ บ่เป็นหยังสิมาง้อซุมื้อก็ได้ สิง้อจนเซาเครียดพู้นล่ะ เนาะ มื้อแลงก็สิง้ออีก มื้ออื่นก็สิง้ออีกง้อจนเซาเครียดพู้นล่ะ เนาะ หอมแก้มอ้าวหอมหอม จังหวะนี้ได้เบิดล่ะจังหวะนี้ เอื้อยครับ มื้อแลงบักหล้าก็สิมาง้ออีก มื้ออื่นก็สิง้อ มื้ออื่นบ่เซาเครียดมื้อฮื้อก็สิง้อคือเก่า เนาะ โอเคบ่ สิง้อซุมื้อล่ะ เอื้อยคืออิ่มหญ้าแท้ <laughs> ไผว่าเอื้อยผม <laughs> เอื้อยครับ ไห้บ่ ให้เช็ดน้ำตาให้บ่ ง้อจักสามมื้อได้ เป็น 10 ก็สิง้อ เป็น 10 เป็น 20 ก็สิง้อ
ว่าเอาหน่อยก็
ดีกันเนาะ
สารปรากฏ
บ่ต้องบอกผัวดอก
เราใกล้ถึงยังครับ
เรื่องเมื่อคืนบ่ต้องบอกไผเด้อ บ่ต้องบอกผัว ให้ฮู้แค่เฮาเนาะ ให้ฮู้แค่เฮาเด้อ
คือว่าผม
ให้มันเป็นเรื่องระหว่างเฮา ดึงสายน้ำเกลือออก
บ่มี
บักหล่า เอ้ย บ่ถืกเลขครับ บ่มีผัวบ่ ก็มีเฮาอยู่นี่เด้ เนาะ คือเก่าเนาะ กลับมาเป็นคือเก่าเนาะ อกหักจนได้ลางานพุ้นบ่ ให้มีหยังให้ซอยบ่ ดีกันเนาะ ดีกันเนาะ มื้อแลงสิมาง้อใหม่เด้อ บ่แม่นว่าอยากปิดไลฟ์เด้ แบตสิเบิด แบตมันสิเบิดแล้ว อีก 30 นาที มันก็สิกลับมาเต็มคือเก่า เฮาเว้าปานนี้สิบ่ใจอ่อนแหน่บ่ วาสนาอยากง้อเบิดมื้อ แต่ว่า iPhone 11 มันอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมงเด้อ iPhone 11 บักหล่ามันอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมง ตอนนี้เล่นมาแล้ว 2 ชั่วโมงกว่าแล้ว สิเบิดแล้ว เหลือ 2 เปอร์เซ็นต์ อีก30นาทีชาร์จแบตเต็ม จั่งสิมาง้อใหม่
ผมคิดว่าน่าจะ5 ทุ่มเหมือนเดิม 5 ทุ่มครึ่ง
มันคือบ่เป็นใจแท้ล่ะโทรศัพท์กะเดย มันบ่ฮู้บ่ว่าคนสิง้อกัน
ต้องไปเฝ้าผมก่อน
บักหล้าขอเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อน เพราะว่ามันเทิงชาร์จเทิงอันนี้ มันบ่ได้ มันบ่เข้า
แดงบ่
ใช่ จากหม่องห้อง
ดึกถิ่มสิเอาโทรศัพท์ใดมาง้อ
ฮะ
พักก็พอเท่าไหร่มันหูเลย เดี๋ยวไปหอด
เอ้ยครับ
จะเบิ่งเลย เบิ่งมันแดง เดี๋ยวขอกินของ
เฮ็ดงานถ่าเด้อ เฮ็ดงานถ่าเด้อ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปชาร์จก่อน
ดูท่าไหนที่พักอ่ะ ตัวแดงไม่ต้องก็ได้
อยากง้อโดนๆอยู่ แต่ว่า iPhone 11 มันอยู่ได้แค่ 2 ชั่วโมง
อะไรนะ นี่แหละ ก็นี่แหละ ก็จะโทรมานี่แหละ
ไว้พ้อกันใหม่เด้อ ไว้พ้อกันใหม่เด้อ
เอ๊ะ ถึงแล้ว
ไว้พ้อกันใหม่เด้อ ฟ้าวไปโลด
สุขสันต์วันเกิดครับ
บ๊ายบาย